Good morning วันนี้นะคะเรามาเก็บอ่าอะไรเอ่ย baby capsicum this one เห็นไหมคะ baby capsicum เก็บลูกแบบว่า แปดสิบ ไปขึ้นไปนะคะ ต้นมันเป็นยังไง วิธีการเก็บเป็นไงเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะ อันนี้คือต้นของมันค่ะ วันนี้เรามาเก็บดูนี่ ตื้อดือตื้อดือตื้อดือ เฮ้ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ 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 วันนี้เรามีมือไฟของเรามาก็คือ นี่โอ super fast เก็บเร็วมาก ดู step ดู step นู่นแล้วก็มีทีมงานของเราอยู่ปุ๊บวันนี้เรามากันไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ baby capsicum แล้วก็เด็ดมาอย่างนี้ แล้วก็เอาใส่ในถังไปเลย อย่างนี้นะคะ เก็บแบบนี้นะคะ ลากถังมา เราก็เก็บไป เก็บไป ลากถังมา เราก็เก็บไปนะครับ นี่ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ ลูกไหน เก็บไปฮะ ฮะ นี่ฮะ ลูกไหนเอ่ย ที่มันมี ลูกฮะ ดูนี่ฮะ อุ้ย นี่ฮะ ลูกมัน นี่ นี่ฮะ การเก็บของเรา อยู่ตรงนี้ ลากถังมานะคะ เรามาเก็บเอาหน่วยมันอยู่มองใด หน่วยมันอยู่มองใด อันนี้เดี๋ยวเราก็แอบ ไม่ได้แอบบอกขอบอสนั่นแหละ เอากลับบ้าน นี่ครับ เอากลับบ้าน ไปเราก็เอาไปย่างแบบว่า มันหวานมาก มันไม่มีความเผ็ดเลย คือมันหวานมากๆค่ะ ดู สองดู ก็ล้วงไปล้วงไปเห็นไหม สองมือ ถ้าเก็บสองมือจะดี นี่ไง สวยสวย สดสดจากฟาร์ม วันนี้เกิดอาการอยากกินอ้อย มีดผมได้เอามาแต่เองด่ะ ปูน ทีมงานของเราอยู่ตรงโน้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสเต็ปการเก็บของล่วงล่วงมาเลยเดี๋ยวน้อง ดูสเต็ปการเก็บของนิดหน่อยกับ ทีมของเรา มาคุส กับอแมนดา มันต้องเก็บถอยหลังฮะ เก็บถอยหลังโอเคมันก็ตามแต่เอาใส่ยังอันปิ่มเนี่ยใจเฮ้ยถ้าหลากถังมามันมันจะบ่ปวดหลังเท่าไหร่นะ
ไม่บเอาถังออก
ลืมถังด้วย <laughs> อีลุงตุ้มเก็บกะ
มาเก็บ โอ้เก็บอาหาร
จอดรถให้กำหนึ่งก็ได้ที่ใส่นะลุงนะ <laughs> ลืมเอาถังออกเจ้า สวยงามกว่าค่ะ มอนะเนาะ มันปวดหลังก็ตั้มเนี่ยอัน
นั่งเหมือนกับปวดขา
เออ
เปลี่ยนท่าพ่อง
แม่นเปลี่ยนท่ามันก็ไปได้เรื่อยๆนะแต่นะแต่ปิ่มปิ่มใจเบลแล้วฮะถ้าใจเบลปิ่มรู้สึกว่ามันจะ มัน มันเกิด ปีหลากๆเอาไว้
ได้เจ้าถังละอัน
กินดิบ ฮะ
ได้เจ้าถังละ
ได้สาวถังแล้วสุดยอด สุดยอดปิ่มเคยกินดิบก็เตอฮอ
ลองพอ
มันจะเผ็ดก็หา
เฟสหวาน
หวานกะ อันเดี๋ยวลองกินมันจะหวานยังพริกหยวกนี่ก่อนนะ
อย่างนี้ที่ยกคง
เดี๋ยวก่อนนะเจ้า เดี๋ยวสีมอยขอ เดี๋ยวก็ก่อนไปเริ่มมานั่นพร้อมกันเอาช่วยกันนี่ให้มันแล้วเบนึงก่อน สีนี้สีนี้ เดี๋ยวดูนะอร่อยหรือเปล่าโหเจ็ด เจ็ดเตียวเนี่ยกะ เจ็ดเตียวเนี่ยกะ โอ้เสือเสือเสือ
เจ๊กับเราไม่สองถัง
ไข่โอ้มันเผ็ดแล้วฮอมันหวานได้เลยโอ้ครีมกันแดดก็ไม่ได้ทาวะนี่เรียบร้อยแน่ชิม้อยนะโอ้มันหวานเหมือนพริกหยวกเลย เหมือนพริกหยวกอันใหญ่ๆอ่ะ มันหวานเหมือนอะไรนะ How are you? Try to pick like backward. Like this. Yeah. If you pick backward, it's more better. I try to find that solution. It's really, really nice.
Wow, not that exhausted.
Yeah. <laughs> It's the first pick is always like that. But when when it's like um, a little bit um, more grower, like when the tree is high as deep much, very easy to pick. And then you're crazy with that.
It will keep growing up, right?
Also, it will keep growing up.
Mm. It keep growing up.
Okay. How long, how fast does it grow?
Like it. I'm not sure, but we have to pick it all the time. It's, the job is like um ten months, uh, seven months, seven or ten months.
Oh,
This job.
okay, okay.
Mm.
It's just the beginning.
Mm. It's just beginning. It just start. อืม อร่อยนะอืม How many bucket that you done so far?
Me,
Maybe four?
Mm.
I don't know.
me too.
Two?
Two bucket. <laughs>
<laughs>
That.
It's gonna get faster.
When I did two, he haven't even get his one done.
Yeah, because the guy who was in front of
Yeah, <laughs> you got long legs, that's why.
me. I always had to move in front, and when I was in front, he was already there
Uh,
to pick everything away.
<laughs> he always done that.
พี่หน่อย ก็บอก
I'm yelling at him many, many times.
พี่หน่อยก็บอกว่าคู่กันดีแล้วเพราะเขาเข้าไปหมด
เออ
ด้วย
<laughs> เราไม่ได้ห่อข้าวมา เราก็มากินเอาที่ในฟาร์มนะคะ <laughs> ใช่ไหมด้าไม่ได้ห่อข้าวมาก็มากินที่ฟาร์มอะนะ
หนูห่อนะ แต่ว่าหนูไม่หนูไม่ชอบกินพริกหยวกพี่โจ
ทำไมอ่ะ
หนูกินได้นิดหน่อย แต่ว่ากินกัดกินแบบพี่โจอะเนอะ
อืม
<laughs>
Have you tried already?
Yes, very tasty.
Very nice, very tasty.
I like it.
Yeah.
Very good.
อืม Very good. Everyone say like I eat everything. Every farm I go, I eat everything. <laughs> I don't know. We just live one. เกิดมาครั้งเดียวเนาะ ก็กินให้หมดนั่นแหละ ไม่เคยกินอะไรก็กินนั่นแหละ กินแล้วเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง อ๋อ อืม So good. So so good. อือ
Better than normal cat.
ได้พี่มดได้โยไปให้ อร่อยมากเลยนะ ถ้าเราเอาไปย่างแบบว่า อบหรือว่ายัดไส้หมูอ่ะ อร่อยมากเลย
Smell like
Yeah, it's it's same type of that. This is a baby one.
Cedar, I would say, but
Yeah.
same smell, and
Mm,
I don't, I,
exactly the same.
I don't really like the smell.
<laughs> โอ้หมวกใหม่ ยังมีป้ายอยู่เลย ห้าสิบเก้าบาทเจ้ามันไม่มีรสชาติเผ็ดเลยเจ้า อร่อยมาก ดูมาคุดเก็บแท่งนึงมาคุดกับอแมนดา เก็บไปด้วย ทำงานไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็น job อย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ มีคนติดตามอยู่แค่สามหมื่นห้าเอง YouTube พี่มีคนติดตามอยู่สามหมื่นห้า
Really?
อืม <laughs>
That's crazy.
Not crazy, just a beginner. <laughs> My YouTube, I have like um people following like
Twenty-five thousand.
uh twenty five thirty thousand dollar more.
Okay.
Yeah.
Nice.
Nice. But I don't know how I'm gonna make money with that.
How do you do that?
I'm just posting everything I I posting everything I I filming. That's all. And
Yeah, people post about their life
yeah,
and uh, what they do, and
exactly. If interesting.
yeah, yeah, people they.
I tried once. I, I started a channel about teaching English to Thai people, like started from A to Z, something like that. And then
Yeah.
I didn't have time and I stopped.
Yeah, I,
I said, oh,
I stopped for a year too. And then I see like, oh, people still interesting with my video. So I got one video like um I'm translate like in Thai language to the song like um they call Trouble is a Friend. Five million people watching that that video. Five million.
Just translate.
Mm, mm.
Yeah, five million people watch that video. I'm so proud of that. Many people can sing the song because of me. So I feel so good. Mm. Hi. It smell. It smell alright. เอ้า เออ นึกว่านิ่งส้นมา เอาปีกบ้านสัก สักกึ่งถัง อืมเอาปีกบ้านสักกึ่งถัง เอาไปฝากพี่มดขอบใจ I'm good.
เขียว เขียวติดมือมา
เออ
ชอบไหม
เคี้ยวติดมือ อ้อมเต็มมาของปีไปใส่เนี่ย นี่นะฮะ ป่านะสุดยอด เยอะอยู่นะ แต่วันนี้เราเก็บแค่ห้าเบอะหกคน ทันหรือว่าไม่รู้ไม่ทัน ทั้งนี้มันค่อยมีนะ นี่สาวเจียงใหม่นี่
เก็บปากกาตัวนี่
สั่งตนมาจากเจียงใหม่
หัวร่วงหมด นี่ลูกน้องมีกี่คนวะ
<laughs> สาวคนนี่เอามาสาวคน เก็บญี่ปุ่นหัน
คนเตาถังแล้วแหละ
แม่นะ
เราได้ปิดบ้านนั่นเนาะ
เดี๋ยวก็เลยไปบ้านแล้ว เริ่มห้าเบเริ่มสี่เบก่อนนะ <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ